สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP BackPack นะฮะ
สวัสดีจ้า
ลุกเลยนะจ๊ะ
วันนี้นะครับเราจะมีทริปนะฮะเป็นวันสงกรานต์นะฮะเรา
เราจะเดินทาง
จะไปไหน
จะเดินทางไปที่จังหวัด
ยะลา
โอเคฮะ แล้วก็จะไปดำน้ำที่เกาะ
เต่าครับ
เกาะลันตา
โอเคเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะฮะทริปนี้นะฮะเราก็ มากันทั้งหมด 4 คนนะฮะใช้รถ
สี่คนเหมือนเด
กระบะในการเดินทาง
ิม
ใช่ครับผมก็ประมาณ 3 ไม่ใช่3สิ5 วันเนาะ5 วันกับอีก 4 คืนนะฮะมีไปทั้งหมด 4 คนแก๊งเราเหมือนเดิมนะครับส่วนปลายทางนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างค่าน้ำมันจะหมดไปกี่บาทนะฮะหรือที่พักเราจะฟินแค่ไหนทริปนี้เราจะลงใต้ดำน้ำดูปะการัง
กำลัง
พาเด็กๆและทุกคนไปเปิดประสบการณ์ครั้งแรก
แล้วก็ เล่นว่าวเล่นจานบิน
โอเคฮะส่วนคลิปนี้จะสนุกแค่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปครับผม
ไป
ไป
ตอนนี้ เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะบ้านเกิดของผมกำลังล่องใต้ไปนะฮะเราเริ่มต้นการเดินทางที่จังหวัดเพชร แล้วจะล่องใต้ไปเรื่อยๆนะครับไปที่จังหวัด ปัตตานีแล้วก็ คืนพรุ่งนี้เราจะไปนอนที่ยะลากันนะฮะส่วน ที่ยะลาจะมีอะไรกินของกินอร่อยๆหรือจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะโปรดติดตามช่องเราได้นะก็ วันนี้เราทำบ้านกล่องกระดาษมาด้วยอยู่ข้างหลังนะ ไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่านะฮะก็ คอยติดตามดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงฮะส่วนตอนนี้เพิ่งเริ่มเดินทางก็น่าจะอีกประมาณสัก
หลายนาทีอยู่
15 ชั่วโมงน่าจะถึงนะ <laughs> โอเคฮะ
และคืนนี้ถ้าสมมติว่าเราไปไม่ถึงเราต้องนอนหลังรถกัน
<laughs>
และจะให้เตี่ยคนขับ
โอเคครับผมส่วนไประหว่างทางจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะก็
ไปดูกันเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางกันต่อนะฮะไปพร้อมกันแล้วไปเลยฮะทุกคน
ไอเตี่ยเคยไปบนอะไรไว้นะ
ตอนนี้ 5:30 ถึงประจวบคีรีขันธ์
กับคีรี เราจะไปหาหงยักษ์กัน
หมุนเคียวใครเคยกินองุ่นเคียวโฮบ้าง
มันจะเป็นลูกมันจะเป็นอันใหญ่ๆกว่า
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตัวเมืองของจังหวัดประจวบนะครับก็
ประจวบ มาหาอะไรกิน
เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะครับมาหาอะไรกินก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ 1:30 แล้ว
หวานเจี๊ยบ
สับเปิดได้พี่พาไปกินอะไร
กินอะไรดี
เดี๋ยวนี้มีอะไรกิน แล้วก็ของกินเยอะอยู่นะเนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงหอนาฬิกานะตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะเราก็ไม่เคยมากันนะครั้งแรกเหมือน กัน
Tower Clock
นี่ครับผม
มันน่าจะ
ที่กิน เยอะมากเลย
เรียกว่า Tower Clock
ตอนนี้เราได้ที่กินแล้วนะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
มันเสียงไฟ
ใช่
เราได้ยินเสียงพี่บีแหละ
ก็ของกินแถวนี้เยอะนะมีหลายร้านให้เลือกเลยนะฮะ น่าจะเป็นคล้ายๆโต้รุ่งนะครับ นี่จุดนี้ครับหอนาฬิกา
ตอนนี้เราจะไปหาของกินกัน
ไป
รู้ไหมว่าคนถือกล้องหายไปไหน
นำทีมจ้ะ
เขาไปกินข้าว เขาไม่เอามาถือกล้อง โอ้
เออ
ลำบาก
ที่ไหนล่ะทีนี้ไก่ย่าง
จำมาครับ
เราก็ต้องจัดซะหน่อยแหละ
อยากกินหิวข้าว
ข้าวเป็นสอง
เธอ พาฉันไปซื้อน้ำหน่อยสิ
ป่า กินน้ำอะไรจ้าระวังรถมีแอนโท
น้ำโค้กจ้ะ
ไม่ใช่ว่าโคคุณนี้
เธอรู้ไหม ว่าวันนี้ฉันเปิดส้มตำให้เขาดู แล้วเขาคนนี้เขาก็อยากกินส้มตำ
อยากกิน เรา
ของแต่ละคนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
เป็นไงอร่อยไหมลองชิมสิ
ยังไม่ทันได้กินเลย
โว้ย ร้านนี้อร่อยอยู่นะน้ำซุปนะรสชาติดีเลย นี่ครับผมลูกชิ้น แชมป์นายห้างเพ้ง
ถ้ามาประจวบผ่านแบบนี้กินได้เลยอร่อยสุดๆไม่ใช่อร่อยมาก
อร่อยไหม โอเคแล้วก็เราของเรามีส้มตำแล้วก็มีไก่ย่างนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ เมื่อเรากินเสร็จแล้วอ่ะ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับยาวๆเลยไม่รู้จะไปจอดรถนอนตรงไหนนะ
ดูตาเตี่ยดิ
เพราะว่า เส้นระหว่างประจวบกับชุมพรเนี่ยมันจะยิงยาวแบบโล่งๆเลย นะฮะเราเลยต้องตุนเสบียงกับของกินก่อนเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไม่มีจุดพัก
ใครมาแบบประจวบนะมากินร้าน
เท่าไหร่ละมันจะมืด โอเคฮะตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วฮะภารกิจ
กินข้าวเสร็จแล้ว
หาของกิน ก็
เราจะไปหลังรถกันไม่ใช่ของอีสานด้วยนะ
เมื่อกี้ที่ซื้อมานะก็อร่อยนะ อร่อยเลยนะของกินก็เยอะนะตลาด นะเขาจะเรียกว่าอะไรไม่รู้ตลาดนาฬิกาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะฮะ ลุยกันยาวๆตอนนี้นะครับ เวลา ตี 2 กับอีก 5 นาทีนะ ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะก็วันนี้ขับยาวๆเลยฮะ <laughs> ติดตามกันต่อครับผม สวัสดีเช้าวันที่ 1ของการเดินทางนะครับก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะฮะตอนนี้เวลา 6:30 นแล้วนะฮะเช้า วันที่ 1ของการเดินทางก็ ตอนนี้นะฮะเด็กๆ2คนแล้วก็สกอยนะฮะของผมก็ นอนข้างหลังก็วันนี้เราทำบ้าน กล่องกระดาษนะครับ มา จากจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ให้ทั้ง3คนนั้นนอนอยู่ข้างหลังนะฮะก็สบายกันเลย หลับเพลินผมก็ขับคนเดียวเลยเมื่อคืนฮะทรมาน ช่วงตี 3 ตี 4นะฮะ ก็ค่อนข้างจะง่วงจัด ก็
ระหว่างที่ไหว้ผู้ใหญ่ครับ
นี่เราอยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์
นครศรีธรรมราชอีก120กิโลจะถึง
สี สงขลา
สงขลาแล้วก็เดี๋ยวเราพักกันก่อนบ๊ายบายนี่บ้านกองกระดาษของเรา
ทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อกี้ผมไปทำอะไรมา
ไปขี้
ผมไปให้อาหารแมวมา ดู
<laughs> นี่บ้านกล่องกระดาษเมื่อคืนนอนในนี้ใช่ไหมสบายไหมเมื่อคืนนอนสบายไหม
ไปดูไหม เมื่อคืน สบายแต่เมื่อคืนพี่หนูเจอดีด้วยนะ
เจอดียังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย ผีชุดแดง ผีชุดแดง ดีมาก
อ่ะเดี๋ยวเราพักรถกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ยาวๆ ตอนนี้เราถึงจังหวัดสงขลาแล้วนะครับทุกคนก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานติณสูลานนท์นะแล้วก็นี่ฮะ ข้างๆก็จะเป็น ทะเลสาบสงขลานะ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะกว้างขวางสุดๆเลยฮะเหมือนทะเลอะ สวยงาม นี่ครับผม ก็จากตรงนี้ไปนะครับเราจะไปตลาดเก่า นะฮะ ตลาดเก่าก็จะ ที่ดูรีวิวมาก็จะมีของกินนะครับเยอะแยะเลย ส่วนวันนี้เราจะได้อะไรกินกันบ้างก็ เดี๋ยวไปติดตามกันที่ ร้านอาหารร้านข้าวเลยนะฮะตรงนั้นมีของกินให้เลือกเยอะแยะมากมายนะฮะส่วน ใครที่ยังไม่เคยมาสงขลานะครับผมก็แนะนำนะ ว่าตรง เขาเรียกว่าตลาดเก่านะฮะ ตลาดเก่าหรือว่าถนนคนเดินอะไรสักอย่างนี่แหละ ตรงนั้นนะ เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วผมมาเนี่ยผมก็มานั่งกินข้าวตรงนั้นนะของอร่อยหลายอย่างเลย แล้วก็จะมีพวก street art นะครับให้ทุกคนได้ดูนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปภาพสวยๆกับวิว ตลาด เมืองเก่าของสงขลานะครับ ก็ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสัก 15-16 กิโลก็ ถึงแล้วฮะ โอเคครับติดตามกันเลยฮะว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกันอร่อยอร่อยนะฮะตามมาได้เลยครับผม
เรามาถึงที่ เมืองเก่าจังหวัดสงขลา
สนับสนุนโดย
บีบีไปอะไรกันลำบากไปขอบคุณครับ ถ่ายตั้งแต่เมื่อวาน ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงวันนี้
ใช่ไหมอ่ะ
พาไปชมเราเมื่อกี้
แบบว่าคนช็อก เพราะอากาศร้อนแบบนั้นเลย
มีจัง
นี่ก็ไม่กลัวตายเนาะ
แต่ไม่อยาก
แทนที่จะโทรมาเดินไป ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ที่ถนนนางงามนะเป็นย่านตลาดเก่าของจังหวัดสงขลาเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกิน
จังหวัดสงขลา
ก็วันนี้ติดวันสงกรานต์ร้านก็อาจจะเปิดได้ไม่ครบนะ ก็เดี๋ยวเรามากินสตรีทฟู้ดของสงขลากัน ก็ตอนนี้ก็คนก็คึกคืนนะฮะ
ใครอ่ะ
ก็เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยเนาะก็ <laughs> คนนั่งหลังก็เมารถจะอ้วกนะเกื
สวยร้านเดียวอะ
อบจะแย่เหมือนกัน
เราก็สั่งไป
โอเค เราเดินหาของกินต่อ อ้าวบัลหลี่เฮงที่เรากินคราวที่แล้วไงปิด
ปิดปรับปรุง
เย็ดเปียกอดกินเลย
มาเรามากินข้าวกันดีกว่า เพชรบุรีไม่เท่าไหร่ น้องเองสั่งเมนูอะไรไป ไข่ดาวกับไข่ดาว อาเจสั่งอะไรไป
ราดหน้า
อาแพรสั่งอะไรไป
ข้าวผัดกุ้ง
เร็วเมนูเร็ว
ใช่ เรียนแบบพีพี
แล้วแพรเป็นผักแต่พวกเราเป็นไม่ผัก
ชั่วโมง
จะไปเดี๋ยวจะอีกแป๊บเดียว
โคตรร้อน ร้อนมาก
ปัตตานีเนี่ยว่ะ
สงขลาปัตตานี
แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติกินข้าวอิ่มแล้วถ้าไหวก็เราก็ไปเที่ยวในสงขลาต่อก็จะมีชายหาด
ไปไหนนะ
หรือว่าถ้าน้าแพรไม่ไหวก็ไปที่ปัตตานีก็ได้ไปยะลาก็ได้
นี่นะที่พักเรา
ไปนอนที่พักเราไปนอนตากแอร์ดู YouTube
น้าแพรจะไหวไหมน้าแพรสู้ไหม
อย่าไปว่ายน้ำมากเลยตอนนี้
ใช่อากาศร้อนมากเหมือนฝนตกนรกเลย
อาแต่อยากไปว่ายน้ำที่พักเราไม่มีสระว่ายน้ำ
ตอนนี้นะครับเราก็กินอิ่มกันแล้วนะครับก็ <laughs> วันนี้ร้านปิดเยอะมากเลยนะครับเรียบร้อยกินเสร็จแล้ว แต่ว่าเสียดายจังวันนี้ที่ร้านน้อยไปหน่อยนะก็เลยไม่ได้กินของอร่อยเท่าไหร่แล้วก็ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่แหลมสมิหลานะครับ ก็เป็นจุด ชายหาดนะฮะเล่นน้ำของเด็กๆเขา เดี๋ยว จากนี้ไปประมาณ2 กิโลครึ่งฮะ ไปตามมา ไปกันต่อ เด็กๆไหวไหม
ไว้ดูผีชั้นต่ำ
สวัสดี
เหรอแล้วน้องแพรไหวหรือเปล่า
อยู่
ทำไมแก
<laughs> จะตายอยู่แล้วยังไหว ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสิมิลาจังหวัดสงขลานะครับ เรามาพักผ่อนให้เด็กๆนะครับเล่นตรงนี้นะก็วันนี้คนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันด้วย นี่ เป็นไงบ้าง เป็นเนื้องอกเปล่า
ไม่ได้เป็นเนื้องอกแต่กางเกงหลุด
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะ
ขอล้างตัวก่อน
โอเค รอบเดียวพอนะไปไป ก็นะครับเรามาพักตรงนี้นะให้เด็กๆได้เล่นน้ำพักผ่อนคลายร้อนกัน ส่วน ต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ไปกินน้ำสามสีนะครับ ที่ชื่อว่าร้านชาหัวนุ่มนะครับจังหวัดปัตตานี จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปกินกัน เคยกินมาแล้วนะรสชาติดีมากเลยนะเข้มข้นแล้วก็เป็น Amazing ของปัตตานีก็ว่าได้นะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ จังหวัดปัตตานีครับผม ก็ตอนนี้ อากาศ มันก็ร้อนนะทีนี้ว่า ก็เลยมาหาน้ำกินนะครับก็เป็นร้านประจำที่ เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับศูนย์ Honda นะ ชื่อว่าชาหัวนมนะฮะ ชื่อร้าน ก็ร้านนี้นะครับอยู่ในตัวอำเภอของปัตตานีนะฮะ ใจกลางเมืองเลย ก็ลักษณะของร้านนี้ก็คือ สามารถเลือกน้ำได้3สี ซึ่ง Amazing นะไม่มีที่ไหนทำ กี่บาท มาดูกัน ชา3ชั้น ไหนดูหน่อย
มาแล้วจ้า
มาแล้ว เฮ้ยทำไมอ๋อมันมีถุงอีกอัน
สามชั้นสามชา ก่อนกินต้องคนก่อนนะจ๊ะ
นี่ <laughs> สั่งรถอะไรไป
นมชมพูอัญชัน แล้วก็เผือก
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ต่อที่จังหวัดยะลานะปลายทางเราในวันนี้นะเราจะไปนอนที่จังหวัดยะลานะ ก็อีกประมาณ44กิโลนะฮะกับเวลา40นาที ไป เดินทางกันต่อครับผม
โดนกรอบสิจ้า
ตอนนี้เวลา 16:15 หรือ 4:15 นะฮะบ่าย 4:15 เราถึงจังหวัด ยะลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาในการเดินทาง 25 ชั่วโมง ดูครับสภาพสมาชิกของเรา เย้แต่ละคนครับ อ๋อครับก็ 25 ชั่วโมงในการเดินทางมาครับ ตั้งแต่เมื่อวานบ่าย 3 โมงครึ่งตอนนี้ 4 โมงครึ่งนะฮะ 4 โมงเย็นครึ่งแล้ว ก็ถึงจังหวัดยะลาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักนะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าข้างในมันมีที่เที่ยวหรือว่าของกินอะไรนะครับ ตอนเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินแล้วกัน ผมรู้สึกว่าที่ยะลาของกินน่าจะเยอะอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรม ค่าโรงแรมกี่บาทนะ
1,600 บาท
1,600 บาทนี่คือนอนได้4 คนนะฮะ เด็ก2ผู้ใหญ่2นะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าโรงแรมเราจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค
เราจะเดินทางต่อไปกระบี่กัน
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหนคะน้องเพลง กระบี่ ไปที่เกาะอะไรน้องเพลงรู้ไหม
จำไม่ได้
เย้ยเขาเรียกว่าเกาะลันตา เกาะลันตา น้องเพลงอยากไปเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่
โอเค
เห็นไหมตื่นแล้ว
ตื่น
ตอนนี้เราได้มาถึงโรงแรมแล้ว
กดเองถ่ายเองเลยนะ
มาถึงเด้อ
เอาไปด้วยเหรอ
ใช่
ต้องขึ้นไปต้องเอาไปด้วยน้องเพลงลงฝั่งไหนจ้า
เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะโรงแรม
ถ่ายถ่ายถ่าย
นี่มันอาจจะย้อนแสงแบบนึงได้ไหม ใช่ไหม
โอ้ใช้ระบบคีย์การ์ด เป็นไงบ้างเข้าไปดูซิดีไหม
อุ้ยห้องสวยมาก
ว้าว
มีเหล็กด้วย
อันนี้ห้องนอนของเราคืนนี้นะ
หอมอ่ะ หอมนะ
คืนละ 1,600 บาท 2 เตียงครับผม ก็โอ้โหห้องกว้างใหญ่มากเป็นห้องใหม่ด้วย
เตียงมีรองเท้าอาบน้ำให้ด้วยนะ
ค่ะ โอ้โหนี่ครับผม ห้อง
เสียแบบนี้เสียแบบนี้ถือว่า
1,600 บาท 2 เตียง
เสียแบบนี้ถือว่าคุ้มห้อง
ดีมากแล้วก็มีโทรทัศน์จอใหญ่น่าจะประมาณ 42 นิ้วอ่ะ
โอ้วิวสวยเห็นภูเขาเลย
มีคอฟฟี่เช้าให้กินน้ำแล้วก็
เอาไป
ห้องน้ำเป็นไงมั่ง โอ้โห ห้องน้ำก็สวยงามเลยนะเป็นกระจกด้วย ชอบไหมน้องเอง
สวยมากเลย
โอ้แล้วก็มีรองเท้าอาบน้ำให้
นี่ครับ มาถึงก็
ส่วนข้างนอกก็มีวิวให้ดูด้วยนะ
อ่ะ
เรียนด้วยนะ
ลองดูความนิ่มของเตียง
เราเปิด
เป็นวิวโรงพยาบาลเงี้ยว
อ้าว
เห็นวิวของจังหวัดยะลานะ โอ้
แค่นี้แหละ
เฮ้ยเขาว่าห้องนี้ดีสุดแล้ว
เห็นภูเขาด้วย
ห้องนี้ดี
ดูดิ
มึงนี่ดีสุด
วิวดีสุดแล้ว
เราเห็นสองด้านเลยนะ
ใช
ถึง่แม้จะแพงแต่ห้องก็คุ้มอยู่นั่นน่ะเดียว
เอ้ามีเด็กน้อยเล่นน้ำเลย
นี่ อันนี้เราอยู่ใจกลางเมืองจังหวัด
ยะลายะลา
ยะลาเลยนะเนี่ย อ้าว
นี่คือโรงแรมที่ดีที่สุดสำหรับยะลา
ใช่ โอเค รีวิวให้ทุกคนเห็นแล้วนะฮะ ชื่อว่าโรงแรมบุญลวีเรสซิเดนต์นะ ใจกลางเมืองจังหวัดยะลานะฮะ
ใครมาพักที่นี่
อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะครับมาโรงพยาบาลจังหวัดยะลาเลย
เอาเราขึ้นมา
ก็เดี๋ยวขอพักผ่อนกันก่อน เพราะว่าเดินทางมาทั้งวันแล้วนะครับ ไป
ได้
มา เรายังไม่ได้ซ่อนแอบกัน ก่อนอื่นเราจะต้องมาชวนก่อน ให้เร็วๆ
พี่เจี๊ยบ
โอนหน่อยออกครับโอนหน่อยออก โอนหน่อยออก
เฮ้ย
ฉันออกฉันรอด
หนึ่งสองสาม
น้าแพรหาน้าแพรถือกล้องเลย ถือกล้อง
ถือแล้วแม่แล้วแพ้ถือข้างนี้ได้นับ
อ้าวหนึ่ง สอง สามสี่ แปด29ไปแล้วนะ30ฉันเทรน อยู่ไหนนะ ใครจะโดนคนแรก เฮ้ย ป้องพี่พี <laughs> โดนไปเลยจ้ะคนแรก อ้าว
เรา
อีกคนนึงอยู่ไหนวะ ดูเนียนอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย
เกเรดูมี
ป้องป้องน้องเพลง
เห็นไหม เราจะมา
ล่อ
หาคนนะทุกคนแต่จริงๆนะแพรเจอก่อนแต่หนูอยากหามาหนูจะเริ่มแล้วนะจ๊ะ28 29 30โอ้โหเมืองยะลาสวยเหมือนกันนะแต่มีแต่ตึกเก่าๆตึกนี้แหละ
ตึกสวยอย่างเดียวจ้า
พี่พี เขาเชื่อผมอีกแล้วอ่ะ เหมือนเห็นคนซ่อนนะแม่